ชนะใจ เปิดเรตติ้งวอลเลย์บอลไทยพ่ายโดมินิกัน แต่คนดูถล่มทลาย เรียกว่าลุ้นกันทุกแมตช์สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงศึกเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งล่าสุดเป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ณ ประเทศบัลแกเรีย และสำหรับลูกยางสาวไทยสถานการณ์ตอนนี้มีลุ้นเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย เรียกว่าทำผลงานได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนจะเข้าได้หรือไม่นั้นก็ถือเป็นกำไรแล้ว เพราะงานนี้ต้องแอบลุ้นกันหนักนิดนึงนะคะ เนื่องจากแมตช์ที่เหลือเราเจอกับทีมระดับโลกทั้งบราซิลและอิตาลี แต่ไม่ว่ายังไงอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะสาวๆสู้กันสุดใจแน่นอน และเมื่อวานนี้ สามสิบ มิถุนายน ทีมชาติไทยพบกับทีมโดมินิกัน โดยการแข่งขันสูสีตั้งแต่เซตแรก แต่น่าเสียดายค่ะที่ผลการแข่งขันไทยพ่ายไปอย่างสนุก หนึ่งต่อสาม เซต แต่ถึงแม้จะแพ้ก็ชนะใจคนดูอย่างมาก และเมื่อเปิดเรตติ้งในการแข่งขันทะยานถึง สี่จุดแปด ซึ่งถือว่าสูงมากๆ ฉะนั้นในอีก สอง แมตช์ที่เหลือต้องส่งแรงใจให้สาวไทยกันเยอะๆนะคะ